อุ้ยเซียวป้อ บทประพันธ์กิมย้ง น.นพรัตน์แปล บทที่สิบเจ็ด วัดเซ็งเลี้ยงยี่ ตอนที่ห้า หลวงจีนทั้งสิบแปดรูป กลับคล้ายไม่ได้ยินก็ปาน พากันขึ้นถึงบนยอดเนิน หลวงจีนชรารูปหนึ่งประนมมือกล่าวว่า
ไต้ซือเป็นเอ้ยจุนเจี้ย
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ย
แห่งแคว้นเลี่ยวตังกระมัง
อุ้ยเซียวป้อ ยามลอยอยู่กลางอากาศ พอฟังอดหัวร่อหามิได้ หลวงจีนไว้ผมนี้เรือนร่างผอมสูง หลวงจีนชราแห่งเสียวลิ้มยี่หาได้ตาบอดไฉนถามว่าฝ่ายตรงข้าม เป็นผู้วิเศษอ้วนเตี้ยหรือไม่ ดูท่าคงเหน็บแนมมัน มิคาดหลวงจีนไว้ผมกลับร้องดังๆว่า
เฮ้ย เราคือผู้วิเศษอ้วนเตี้ยจริง พวกท่านเมื่อล่วงรู้ความเป็นมาของเรา คงไม่ใช่ชนชั้นสามัญ ที่ทราบไต่ซือเป็นใครหรือ
หลวงจีนชรานั้นกล่าวว่า
อาตมา เต็งซิมแห่งตึกทักมอ สังกัดวัดเสียวลิมยี่ ซื่อตีอีกสิบเจ็ดท่าน ก็สังกัดตึกทักมอเช่นกัน
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยอุทานดังอา มิกล้าชะล่าเลินเล่อ วางร่างอุ้ยเสี่ยวป้อลงอย่างแช่มช้ากล่าวว่า
เฮ้ย ที่แท้ สิบแปดอรหันต์แห่งเสียวลิมยี่ ล้วนรุดมา เราเพียงลำพังกลับสู้พวกท่านไม่ได้
ทั้งหมดไม่มีข้ออาฆาตบาดหมาง ฉะไหนกล่าวคำต่อสู้กัน เกาเอ้ยนอจุนเจี้ย
สองผู้วิเศษสูงเตี้ย
แห่งแคว้นเหลียวตัง พลังฝีมือสูงล้ำเยี่ยมยอด ยินดีที่ได้พบผ่าน
เฮ้ย มิกล้ารับ พวกท่านเดินทางมายังโง่ไทสัวใหญ่กัน
เต่งซิมไต้สื่อชี้มือมายังอุ้ยเซียวป้อกล่าวว่า
ประสกน้อยท่านนี้ มีความสัมพันธ์กับเสียวลิมยี่อยู่บ้าง ขอท่านปลดปล่อยมันลงจากเขาไป
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยทราบดีว่า สิบแปดอรหันต์แห่งเสียวลิ้มยี่มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม หากผนึกกำลังจู่โจมสุดที่มันจะต้านรับได้ดังนั้นกล่าวว่า
เฮ้อ เห็นแก่หน้าไต่ซือ จะปล่อยปละละเว้นมัน
พลางตบฝ่ามือใส่ท้องน้อยอุ้ยเซียวป้อคลายจุดให้ อุ้ยเซียวป้อกระโดดปราดขึ้นยื่นมือขวาออกกล่าวว่า
คัมภีร์เล่มนั้นเป็นสิบแปดอรหันต์มอบต่อข้าพเจ้า สั่งให้นำไปยังไปยังเสียวลิ้มยี่มอบต่อเจ้าอาวาส ท่านยังคงส่งคืนต่อข้าพเจ้าเถอะ
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยกระชากเสียงว่า
เฮ้ออะไร คัมภีร์เล่มนี้ มีส่วนเกี่ยวพันใดกับเสียวลิ้มยี่
อุ้ยเซียวป้อมิตอบคำร้องดังๆว่า
คัมภีร์เล่มนี้เป็นหลวงจีนรูปนั้นใช้ข้าพเจ้ามอบส่งต่อผู้คน มีความสำคัญใหญ่หลวงนัก รีบมอบคืนมา
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยแค่นเสียงดังเฮอะ หันกายหมายทะยานลงจากเนินดิน ขณะนั้นปรากฏหลวงจีนเสียวลิ้มยี่สามรูปลอยตัวขึ้นยื่นมือตะปบใส่ต้นแขนท่าน ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยมิคิดพัวพันนานไป จึงเบี่ยงกายหลบเลี่ยง อย่าได้เห็นท่านเรือนร่างสูงยิ่ง ปฏิกิริยากลับว่องไวนัก หลักวิชาคว้าจับของหลวงจีนเสียวลิ้มยี่ทั้งสาม กลับไม่สามารถกระทบกระทั่งแม้แต่ชายจีวร แต่แล้วปรากฏหลวงจีนเสียวลิ้มยี่อีกสี่รูปสกัดขัดขวางเบื้องหลัง ไขว้สลับฝ่ามือทั้งแปดข้างผนึกเป็นเงาฝ่ามืออันแน่นหนา ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยกวาดกล้องร้องขึ้น ผลักฝ่ามือทั้งสองออกด้วยท่าโง่เต็งไทสัว ห้าตะปูเบิกภูผา กระแทกกระทันออกอย่างเกรี้ยวกราดคิดหมายหยิบยืมสภาวะทะลวงฝ่าลงจากเนินดิน หลวงจีนเสียวลิ้มยี่ทั้งสี่รูปแยกย้ายเป็นซ้ายขวาต้านปะทะอย่างหักโหม สองรูปทางซ้ายแฝงกำลังภายในแกร่งกร้าว สองรูปทางขวากลับแฝงกระแสพลังอ่อนยุ่น ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยใจหายวูบครุ่นคิดขึ้น
ทราบมาว่าแนววิชากำลังภายในของเสียวลิมยี่แกร่งกล้าวไร้เทียมทาน แต่หลวงจีนทางขวาทั้งสองรูปกลับแฝงกระแสพลังอ่อนยุ่น นับเป็นศัตรูอันเข้มแข็ง มิอาจชะล่าดูแคลน
ดังนั้น แยกฝ่ามือทั้งสองสลายพลังฝ่ามือของฝ่ายตรงข้าม แต่เบื้องหลังปรากฏฝ่ามืออีกสามข้างตะกุยปราดมา หลักวิชาของหลวงจีนทั้งสามรูปที่ด้านหลังกลับผิดแผกแตกต่าง แยกย้ายกันใช้วิชาเล้งเยี่ยว กรงเล็บมังกร โหเยี่ยว กรงเล็บพยัคฆ์ เอ็งเยี่ยว กรงเล็บเหี่ยวออก ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยใจหายวูบ โหพุ่งขึ้นกลางอากาศหมุนคว้างดุจสายลมหอบหนึ่ง ละลิ้วลงที่ข้างกายอุ้ยเซียวป้อ ยื่นมือขวาตะปบคอเสื้ออุ้ยเซียวป้อตวาดว่า
เฮ้ย พวกท่านต้องการให้มันมีชีวิตสืบไปหรือไม่
สิบแปดอรหันต์สลับเท้าพุ่งวนเวียน ก่อตั้งเป็นวงล้อมสองชั้นรายล้อมผู้วิเศษอ้วนเตี้ยไว้ เต็งซิมไต้ซือกล่าวว่า
อันคัมภีร์ของประสกน้อยนี้ล้ำค่านัก ขอท่านมอบคืนมา
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยยกร่างอุ้ยเซียวป้อขึ้นสูง ทาบฝ่ามือซ้ายใส่กระหม่อมอุ้ยเซียวป้อไม่ตอบวาจา เต็งซิมไต้ซือก้าวยาวๆสู่ทิศเหนือ สภาพการชัดแจ้งยิ่ง หากแม้นสิบแปดอรหันต์สกัดขัดขวาง ท่านจะแผ่พุ่งพลังจากใจกลางฝ่ามือซ้ายกดกระแทกกระหม่อมอุ้ยเสี่ยวป้อแหลกลานทันที หลวงจีนทางด้านทิศเหนือหลายรูปลังเลเล็กน้อย จากนั้นเบี่ยงกายเปิดทาง ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยจึงโลดตะบึงสู่ทิศเหนือ สิบแปดอรหันต์ก็ทุ่มเทวิชาตัวเบาติดตามไป ยามนี้หลวงจีนเสี่ยวลิ้มยี่ตบคลายจุดให้กับสังยี เห็นอุ้ยเสี่ยวป้อถูกรากกุมไปสร้างความแตกตื่นแก่นาง เกรงลมปราณไล่ล่าตาม วิชาฝีมือของนางได้รับการถ่ายทอดจากยอดคน สูงล้ำทัดเทียมยอดฝีมือ แต่จะอย่างไรอายุยังเยาว์พลังการฝึกปรือเป็นรองสิบแปดอรหันต์ กอปอนกับร่างเตี้ยเล็ก ติดตามไปสองลี้ก็ถูกทอดทิ้งจนล้าหลัง สังยียามร้อนรุ่มถึงกับร่ำไห้ออกมา แต่ด้วยความห่วงใยอุ้ยเซียวป้อยังคงวิ่งตะบึง เห็นผู้วิเศษอ้วนเตี้ยแม้คร่ากุมคนผู้หนึ่งท่าร่างหาได้เชื่องช้าไม่ สิบแปดอรหันต์กลับไม่อาจติดตามทัน พลันเห็นผู้วิเศษอ้วนเตี้ยเบี่ยงกายวูบพุ่งปราดไปตามทางภูเขาคับแคบขึ้นสู่ยอดเขาสูงลูกหนึ่ง หลวงจีนเสี่ยวลิ้มได้แต่ทยอยติดตามขึ้นสู่ทางคับแคบทีละคน สังยีเมื่อติดตามถึงเชิงเขาก็เหน็ดเหนื่อยจนหอบหายใจ ยามเงยหน้าขึ้นเห็นยอดเขาสูงชันเสียดเมฆต้องครุ่นคิดขึ้น
หลวงจีนไว้ผมชั่วร้าย คร่ากุมอุ้ยกงจื่อขึ้นสู่ยอดเขาสูง หากพลาดพลั้งร่วงหล่นลงมา กงจื่อไหนเลยมีชีวิตรอดได้
ขณะประหวั่นลนลาน พลันได้ยินเสียงครืนครันสถานหู หินใหญ่มากมายหลายก้อนกลิ้งตกลงมาตามทางภูเขา สิบแปดอรหันต์ต้องหลบเลี่ยงตลอดเวลา ที่แท้ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยขณะขึ้นสู่ยอดเขา ได้ตวัดเตะก้อนหินข้างทางกลิ้งตกลงมาสกัดขัดขวางศัตรู ยืดระยะห่างทุกขณะ เจ้าอาวาสเต็งกวงตอนประมือกับอ้วงผู้เกาะ อวัยวะภายในรับบอบช้ำเล็กน้อย จึงอยู่ล้าหลังที่สุด สังยีพอเห็นเช่นนั้น รีบทะยานขึ้นสู่ยอดเขาปากร้องว่า
ท่านเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเต็งกวงเหลียวหน้ามาเห็นนางลมหายใจไม่ประติดประต่อสีหน้าประหวั่นพรั่นพรึงจึงปลอบประโลมว่า
ไม่ต้องกลัว มันไม่กล้าทำร้ายกงจื้อท่าน
แต่หวนนึกถึงผู้วิเศษอ้วนเตี้ยดุร้ายปานนี้กลับไม่กล้าระบุมั่น ยามนั้นกุมมือสั่งยี้ไว้เร่งรุดขึ้นสู่ยอดเขา รอจนทั้งสองขึ้นถึงบนยอดเขา เห็นสิบเจ็ดอรหันต์ห้อมล้อมอารามหลังหนึ่ง แสดงว่าผู้วิเศษอ้วนเตี้ยและอุ้ยเซียวป้อย่อมอยู่ในอาราม ที่แท้เทือกเขาโง่ไทซัวมียอดเขาสูงทั้งสิ้นห้าลูก แต่ละลูกก่อสร้างวัดวาอารามหลังหนึ่งใช้ประกอบพิธีทางสงฆ์ ยอดเขาลูกนี้เป็นหนึ่งในห้า ขนานนามกิมซิ่วหง อารามประจำยอดเขาลูกนี้คืออารามโฮจียี่ สังยีส่งเสียงร้องว่า
กงชื่อ
แต่ทว่าหามีซุ้มเสียงขานตอบไม่ จึงสะกิดเท้าพุ่งปราดเข้าไป เจ้าอาวาสเต็งกวงเกรงนางจะถูกประทุษร้ายจึงทัดทานว่า
อย่าได้เข้าไป
พลางยื่นมือหมายฉุดรั้ง แต่สังยีท่าร่างปราดเปรียว กับตะปบถูกอากาศสะท้า สังยีโถมตรงสู่โบสถ์พระประธาน เห็นผู้วิเศษอ้วนเตี้ยยืนหยัดอยู่ใต้ชายคาโบสถ์ มือซ้ายยังคร่ากลุ่มอุ้ยเซียวป้อไว้ สังยีร้องว่า
กงชื่อ หลวงจีนชั่วร้ายทำร้ายท่านหรือไม่
อุ้ยเซียวป้อกล่าวว่า
ท่านไม่ต้องร้อนรุ่ม มันไม่กล้าทำร้ายข้าพเจ้าหรอก
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยกระชากเสียงว่า
เฮ้ย เราไฉนไม่กล้าทำร้ายเจ้าหรือ
อุ้ยเซียวป้อกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ท่านหากกระทบกระทั่งข้าพเจ้าแม้สักขุมขนหนึ่ง สิบแปดอรหันต์แห่งเสียวลิ้มจะกล้ากุมท่านไป เปลี่ยนแปรจนกลับคืนสู่สภาพเดิม กลายเป็นทั้งอ้วนฉุทั้งต่ำเตี้ยดังเดิม
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยหน้าแปรเปลี่ยนไป กล่าวเสียงสั่นเรารัว
กลับสู่สภาพเดิมหรือ เจ้า เจ้าทราบได้อย่างไร
ซึ่งความจริง อุ้ยเซียวป้อหาทราบเรื่องราวใด เพียงแต่เห็นฝ่ายตรงข้ามร่างผอมสูง กลับขนานฉายาผู้วิเศษอ้วนเตี้ยจึงพร่ำกล่าวเหลวไหล มิคาดเปะปะถูกเป้ากลับจี้ถึงใจดำมัน อุ้ยเซียวป้อดูจากสีหน้าฝ่ายตรงข้าม รู้สึกแฝงแววประหวั่นรั่นพรึง ดังนั้นกล่าวว่า
ฮ่าฮ่าข้าพเจ้าทราบดี เฮ้อ อาศัยสิบแปดอรหันต์ยังไม่มีความสามารถปานนั้น
อุ้ยเซียวป้อรู้สึกฝ่ามือที่ทาบอยู่บนขม่อมของตน สั่นเร้าริกเล็กน้อย แสดงว่าจิตใจแฝงความหวาดหวั่นพรั่นพรึงจึงกล่าว
พวกมันไม่มีความสามารถ เง็กลิ้มเส้งซือแห่งวัดเซ็งเล้งยี่กลับกระทำได้ สิบแปดอรหันต์เพียงสอบถามจะทราบเอง
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยใจหายว่าโพล่งว่า
เอ๊ะเง็กลิ้มเสี่ยงซืออยู่ในวัดเซ็งเมียงยี่หรือ ท่านหากไม่เชื่อก็ไปชมดูเอง
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยร้องอย่างขุ่นเคือง
น้อย เราใหญ่ต้องไปชมดู มารดามันเถอะ เราไม่ไปเด็ดขาด พระสูตรสี่สิบสองบทเล่มนี้ เป็นเง็กลิ้มเส้งซือมอบต่อเรา ท่านไม่ไปพบพานมัน มันจะมาเสาะหาท่านเอง
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยพลันบังเกิดโทสะกระดัง ตวัดเท้าขวาเตะออก แววเสียงดังโครม เตะสิงโตหินที่เชิงบันไดปลิวกระเด็นไปปะทะกับผนังห้อง จนสะเก็ดศิลาปลิวเวียนว่อนร้องว่า
เออ เง็กลิ้มเสี่ยงซือหากขึ้นเขามา เราจะบดขยี้เจ้าแหลกลานคามือ
อุ้ยเสี่ยวป้อลอบคร่ำครวญในใจอย่างหวนโหย
ครานี้กลับกล่าวไม่ถูกต้อง มิทราบมันไฉนอาฆาตเง็กลิ้มเสี่ยงซือปานนี้
ตนเองไม่เข้าใจสาเหตุความใน รู้สึกกล่าวกระไรล้วนพลาดผิด ยามกระทันหันกลับมิกล้าเอ่ยมากความ ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยกวาดตามายังสังยีถามว่า
เจ้ารุดมาใยกัน หรือรำคาญในการมีชีวิตสืบไป
สังยีกล่าวว่า
ข้าพเจ้าร่วมเป็นร่วมตายกับกงจื้อ ท่านหากทำร้ายเขาแม้สักขุมขนหนึ่ง ข้าพเจ้าจะเสี่ยงชีวิตกับท่าน
เอ๊ะ เด็กน้อยนี่มีอันใดดี ทารกหญิงเจ้ากลับบังเกิดจิตปฏิพัทธ์มันปานนี้
สังยีหน้าแดงวูบไม่สามารถตอบคำกล่าวว่า
กงจื้อเป็นคนดี ท่านเป็นคนชั่วร้าย
ยามนั้นเบื้องนอกบังเกิดซุ้มเสียงสิบแปดอรหันต์ดังว่า
โอมณีตัสสะ ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยโปรดปลดปล่อยประสบน้อยนี้ มอบคัมภีร์คืนแก่มัน
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยสถานเฮือก หน้าแปรเปลี่ยนไป คลายมือจากการคร่ากลุ่มอุ้ยเซียวป้อ ยื่นมืออุดใบหูคล้ายกับกระแสเสียงสิบแปดอรหันต์ระคายหูยิ่ง จนมิคิดรับฟังอีก สังยีพลันก้มกายลงโอบอุ้มอุ้ยเซียวป้อขึ้น สาดพุ่งออกนอกสันเจ้า ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยยื่นมือขวาออกตะปบใส่กลางหลังนาง สังยีเบี่ยงกายหลบเลี่ยง แต่ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยพลันพุ่งมือขวาตามติด ในที่สุดก็คร่ากุมสังยีไว้ ได้ยินสิบแปดอรหันต์พากันกล่าวว่า
ผู้วิเศษอ้วนเตี้ย ท่านเป็นนักสู้ผู้กล้าเลื่องลือนาม ฉะไหนเขี่ยวเข็นคุกคามชนชั้นผู้เยาว์
วาจาประดานนี้กล่าวอย่างสงบสำรวม แต่ยามกระทบโสตอุ้ยเซียวป้อ รู้สึกทรวงอกอัดอั้นสุดบรรยาย ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยขู่คำรามว่า
เฮ้ย พวกท่าน หากใช้วิชาอาธรรมอีก เราจะสังหารเด็กน้อยนี้ ทำลายคัมภีร์ไป
คราครั้งนี้ กลับมีประสิทธิภาพยิ่ง สิบแปดอรหันต์ล้วนสงบซุ้มเสียงลงมิกล้าใช้หลักวิชาไซจื้อห่อ ราชสีห์คำราม สยบฝ่ายตรงข้าม ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยประกบนิ้วจี้สกัดจุดอุ้ยเสี่ยวป้อและสังยีอีกครา กวาดตาสำรวจมองครุ่นคิดหาหนทางรอด ทันใด เงาร่างสีเทาถลันวูบวาบ สิบแปดอรหันต์ล้วนโลดแล่นเข้ามารายล้อมผู้วิเศษอ้วนเตี้ยไว้ ผู้วิเศษอ้วนเตี้ยพลันยกเท้าขึ้นเหยียบลงบนศีรษะอุ้ยเสี่ยวป้อแค่นหูร่อดังเฮอะฮะเป็นความหมายว่า สิบแปดอรหันต์หากคือโหมเข้ามา จะใช้เท้าเหยียบศีรษะอุ้ยเสี่ยวป้อแหลกลานก่อน อุ้ยเสี่ยวป้อทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาล จนใจที่จุดเส้นถูกจี้สกัดไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวยามเมื่อถูกเหยียบศีรษะ ห้วงสมองกลับสับสนโอลวนครุ่นคิดหาทางรอดมิได้ สภาพการ จึงยันกันไปในลักษณะ นี้